เอามาฝากนะครับ CB 100นะครับ เครื่อง ร้อยซีซีสูบตั้ง นี่ ดูนะครับ เทคโนโลยีสมัยนั้นหมุนอิสระนะครับ คู่นี้ <laughs> ไงละเจ๋งไว้เล่า ดูถูกไม่ได้นะเนี่ย แต่ไอ้เนี่ยน็อตตัวเนี้ยออกยากชิบหายดู ติดตรงนี้อ่ะ นี่ปั๊มน้ำมันเครื่องแบบเหล็กด้วยนะครับ อืม นี่ใส่ก็เอาตัวนี้ใส่ก่อนนะครับ นี่ชุดนี้อย่างนี้ ดูดีๆนะ นี่ ใส่นี่เข้าไป เดี๋ยวเจอกัน อืม แล้วก็เวทตัวนี้ใส่เข้าไป ก็คงคล้ายๆกันคล้ายๆของไอ้นั่นน่ะ ดรีม นี่ใส่เข้ามานี้ แล้วก็หมุนหน่อยช่วย น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ชุดนี้ใส่ เนี่ยนะเดี๋ยวต้องล้างอยู่แล้วชุดนี้ อ่ะสมมติชุดนี้ใส่ไปละ <laughs> ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีกิ๊บล็อก ตัวนี้ไม่ใช่น็อตหนึ่งสบายหน่อยใช้ ตัวปินล็อกกิ๊บล็อกตัวนี้ แล้วก็ อยากจะให้มันเข้าไปเลยเนี่ย อืมอ่ะ ใส่สมมติใส่ปินล็อกไปแล้วนะ ก็ ลูกปืน ลูกปืนหายไปไหนเนี่ย ลูกปืน ลูกปืน ปืนใส่ใช่ไหม แล้วก็ เนี่ยปินล็อกตัวเนี้ยที่อยู่ก่อนหน้านะนะ มันจะไม่ใช้น็อต แล้วก็ตัวนี้ นี่ครับ ตัวกดนี้ ใส่เข้าไป จากนั้นก็ ตัวนี้ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเวทของเขาแล้วมั้งครับ นี่เครื่องนะครับ ใส่เข้าไป ตัวนี้ก็อิสระของกันว่าไม่ใช่ ตามได้ ใส่นี้ แล้วก็ เรียบร้อย จะมี แหวนสปริงหนึ่งตัว ไม่ใช่ตัวนี้ เหมือนของเวฟอะครับ แหวนสปริงตัวใหญ่อะ นี่ แล้วก็บล็อกบล็อกตัวเนี้ย ใช้ตัวเดิมตัวใหญ่อะของพวกเวฟอะผมเอานี้ขันได้อยู่ นี่ นี่ โอเคนะครับ